เฮาบ่เอาแม่มเลย
มันออกบ่เสมอกัน
เออ
มันสุกสุกก่อนเลยเห็นบอกมันออกออกบีพร้อมกัน
ตามสัญญาจ้า มาเอา
นี่
พัน
ออก
ละหา
ไหม
บีพร้อมกัน
โต
พันนางตั้งแล้วก็นางน้อยนะแม่
ออกวีพร้อมกัน จะเป็นจังไหน
เอาของ
หลอดนะครับ
เอาเอา
ของเราเองท่าน
ทุกท่านที่
ทุกมือเดียวโคกเลย
บ่สุก
เราเลี้ยงไว้
ของแม่แม่เอง
จักเป็นหยังจะออกดงเฮาได้ใจเฮาเอา
เดี๋ยวจะคัดให้พี่ แม่หลง
เพราะกับสุกมือว่านนี่ของแม่
<laughs> แม่ เดี๋ยวนะคะ แม่แม่หลงพันไหมนะครับทุกท่านมาผสมกับพันนางเหลืองนี่นี่แม่นี่รังนางเหลืองนี่แม่หลอด
เออเออมันผสมกันมันเอาไว้ใบร่งเดียวกันน่ะมัน
นี่นี่นี่
จักเพิ่นได้บ่มีหญิง
แตกเราได้จังจะมัน
หูหู
เฮาเป็นแม่หญิงเฮายังบ่จัก
แกนแกนบอกว่า
พันนางเหลือง
นั่นแหละมาให้กูบ้านได้กินแล้วแม่หูติดต่อว่าบ้านนี้เด้อสู้สิ
นางเหลืองกับพันกากีนี่แม่เขาเอิ้นพันกากีนี่
บอก
นี่สีตุยตุย
อืม
สู้สิได้กินอะไรอีมีดอกกูบ้านม่อนกูงาม
เอามาทางนี้
เดี๋ยวเราคัดให้นะครับทุกท่านเดี๋ยวพี่ที่สั่งนางตั้งแล้วก็นางน้อย
อยู่มัน มาแต่บัดมาไขรถยังจัง
แก่นมากครับทุกท่านเนี่ยบีบบีบไม่แตก
เออมามันมีคือมีตัวตายหัว
แก่นมากแก่นมาก
บ่สิงเบิ่งสิงไปสิงมาโดยสี
ถ้าว่าได้กินอาหารเพียงพอแล้วก็เวลาเราเลี้ยงเราขยายห่างๆตัวเขาจะโตนะครับทุกท่านเนี่ยครับนางเหลืองทุกท่านพื้นบ้านเหมือนกันรังจะออกเป็นสีเหลืองๆ
เอามาสมมาที่จะ
พันกากีก็จะเป็นสีตุยๆนะครับทุกท่าน
เฮียนข้าไม่หลอดว่ามีพอคอยกินเฮียนข่อยมักหมดหมดโตสี
มันปนกันเนาะเพราะว่าแม่หลงแม่หลงกระด้งนะครับท่านก็เลยเลี้ยงไปด้วย
ข้าถวยข้าบวง
เฮียนข้าไม่หลอดมีอยู่กินสาแท้พ่อใหญ่รู้จะอยากบ่อยากแต่เป็นบ่าว
กันเลยแต่ว่าหัวคำแยกได้นี่ครับทุกท่าน
ลูกเขาว่ากิน
แม่เห็นสิแตกบ่สิแตกปานนี้
นาง
เออพ่อใหญ่
คือสิแตกดีเถอะ
น้อยกับนางตั้ง
คิดกินดีอยู่ประมาณค่ะ
เฮาว่าแต่เป็นบ่าวห้องเลาะบ้านเลาะเมียงคือหมานี่
นางตั้งฝักจะเรียวๆยาวๆนะครับผม
แม่ให้กินรักแด่รักแด่ก็โคตรบ่กินบัดเดี๋ยวนี้ว่าแต่ใส่ได้กินนี่แม่
เดี๋ยวคัดให้พี่ๆนะครับผม
สารหยังเหรออยู่นี่
นี่ครับทุกท่านพันนางตั้ง
เอาทางยังนั่งอยู่ จังยังลงถีบแล้วล่ะ
หลงบ่โอ้ยขา
ตั้งสีที่จริงสีนี่ครับผม
เราสอนไม่หลอดฟังลงถีบบ่จังยังเพชรก็บ่จักดอก
แสงเข้านะครับทุกท่านแสงอาจจะเพี้ยน
ไปหมู่ตัวไปก็บ่จัก
แก่นแก่น แม่หางมันแก่นแก่นนะแม่หลอดเนาะ
ที่เป็นพ่อเจ้าสวนที่นั่น
สะออนว่ะแม่
แล้วนี่พ่อเปียดเปียดชิบแบบ
บ่แปะบ่
ไผ่
แต่ที่กว่า
ไผ่ไผ่
สิบสอง
โอ้เปียดที่สอง
ไผ่แม่
หลง
ไปรู้ลงถีบเพิ่นไปหมู่ตัวไปก็บ่จักว่าแต่ผู้ชาย
เอาพ่อใหญ่ลงบนอันนี้
ไม่รู้จักไผดอก
ลง
ไผ่บ่เราปะ
เว้านำอยู่ทางเว้าว่าหาเขาหนีเดี๋ยวไปถามเขา
แม่นผู้ใดคนแม่นผู้ใด
เขาก็บ่ฮู้นำเจ้าเด้เจ้าเป็นผู้เว้าเขาว่า
ภาษาผู้ใดน้อยก็ว่า ฮู้จักบอก
ข่อยบ่เห็นบ่
เดี๋ยวเราคัดพันธุ์เนาะมากับแม่แม่วันนี้
ที่ บอกอาด พ่อใหญ่ลุงโดด
<laughs> พากันคัดพันธุ์ช่วยกัน
พ่อใหญ่เกิด
เพราะว่าไอ้
ข้าพ่อจันพ่อหวานนี่ล่ะ
นางสิวแม่นางสิวเดี๋ยวผมมารอบหน้าผมเอามาให้เด้อ
พ่อนั้นบ่จัก จักผู้ใดตาย
เออ
ไข่งามอยู่เด้
บ่
เอาพ่อโย
อืม
ดูที่สุดบ่จักจักคนนะการก็บ่ฮู้จัก
บ่เอาหลายดอกเดี๋ยวมันอย่างนี้จะเอาอีก
เอาอ้วนมาพันธุ์ใหม่ไม่หลอดหรือยัง
จักก็สอน
เอาไม่เอาไว้ใส่
บ่ฮู้จักคน
เอาบ่อันปัญหา
อันนี้เป็นพันธุ์
มันมันมันงามเฮาก็ต้องสิเอาแนวเองเฮา
โอ้แม่แม่โตมันบอกเสมอแม่คัดเอาเลยเหมือนบอนี่
เอ้ยเอาไว้แข็งแข็ง
แม่
นั่นเด้อันคัดออก
บ่บ่
นี่เด้ แม่เอาตัวตัวไม่เอาตัวเสมอไว้ตัวน้อยฟาดถิ่ม
หมูว่าปันเฮาเด้อ
บ่บ่
แม่ก็สิ
งามคือกัน
พันของเรา
ไปแก่แก่
แม่นี่บอกแม่ไข่ที่แม่การไว้นี่ของเฮานี่
แม่น
โอแค่นี้ก็แค่นี้ก็ได้สิบห้าแผ่นด้งบ่ได้
โอ้ยยากาคิดได้ใช่ไหมล่ะ
มันแพ้มันแพ้
จะบ้าน ท่านได้สามสิบ
ท่าน ก็ไอ้
อะไรอยู่น่ะ
กำลังนอนนะครับผมแม่นี่นอนใหญ่ลุกเนาะ
ม่อนขาดม่อน บ่ได้ให้กินให้ขาด
แม่น
แม่นตัว บ่ได้เอามือก็รักแด่นี่
เลี้ยงยากสิ
พันธุ์ไหมรุ่นนี้เดี๋ยวอีกสักอีกแปดวันก็สุกนะครับทุกท่านเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านอีก
สามปีที่ ก็เลี้ยงจนว่าลืมข้าวนี่จะให้ตรงหนึ่ง
ของหงคำอีก
บ่แล้ว
ชุดหนึ่งนะครับผมให้แม่เลี้ยงไว้รอ
บ้านนี้คันบ่เลี้ยง ช่วงก็ตัวจะสั่งจะสั่งบ่จะมาบ่ได้เลี้ยง
โอ้ ยช่วงกับว่า
เดี๋ยวเราจะเสียขี้มอนออกนะครับทุกท่าน
บ้านเฮาเลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยงตัวสี
แล้วก็ไอ
เฮาได้ง่ายๆตัวสิได้เบิด
ได้เฮ้ย
เสียขี้ออกแล้วก็จะให้
ปีที่
ม่อนพระลงที่ไหนกินตรงหนึ่ง
อาหารนะครับ ไม่มีการโรยยาใดๆทั้งสิ้นนะทุกท่านนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับท่านงามดีอยู่นะครับผม
ช่วง ไล่ล้านสอบนี่ ช่วงโลด
ลอกคราบเพิ่งนอนใหญ่
ก็บ่ได้ได้หาตุ่มใจ
แม่ไม่ใช่อาหารยามแรงบ่นี่
มื้อแลงจังสิให้มันจังหอดขวบ
โอ้ แม่จิแปะเอาแม่นบ่
แต่ตัวจะว่าท่านดอกมันท่านหอดขวบมัน
อืม อืมแม่อย่าให้มันหลายมันหาก็ลอกคราบใหม่
บ่แม่นบ่แม่นให้หอยให้หลายคือหมายถึงว่าหอดขวบปลามอน
ฮอดกบเฮาก็ฮอด
อืม
มื้อวาน
กบปลา
อันนี้ก็เป็นปนกัน
มื้อวานยังมื้อแลงแม่แม่แปะอยู่
<laughs> โอ้ยแม่
มื้อนี้จังบ่แปะจักเที่ย
กูอยู่กับแม่ดอดนอนกับแม่ดอด
แม่ แม่หลงดีดีเนาะหลงปนเปกันไปหมดเลย
เออ
เที่ยวอ่าน
เออผสมกับ
นี่ครับนี่ครับ นี่นางตั้งของเรานี่
ได้ หาใส่ได้
งามมาก
หอมไข่
อันนี้ก็นางตั้งเหมือนกันนี่ครับ
แต่ว่า
เฮ็ดถาด
ผมรังของเขา
แม่เบิ่งโตม่อนแม่ว่าม่วนม่วนก่อนนั่นนะอัน
เลี้ยงเนาะเขาว่าคือสิบ่ ส่งคือสิบ่พอว่า
เก่ง
ฮะ
เอาใจถาดเลี้ยงนำ
ม่วนก่อนม่วนอยู่ฝั่งนั่นจังแม่นแม่ว่าม่วนแม่ใส่เออเบิ่งโตม่อน
แม่นมันสิมันสิมีดอกน้ำคอมันนั่น
ถาดเลี้ยง
อันม่วนนี่มันแบบว่า
ไม้เอาให้
แม่
โตมองหมอง
มันมีดอกน้ำคอมันนั่น
ไม้เอาให้จักอันวะ
นั่นละ
อันหนึ่ง
แม่ก็วางสั่นละ
ยายไหมเขาจักอัน
แม่นบ่เห็นดอกน้ำคอมันบ่ตัวใหญ่นะ
อืม โอ้ยสิแท้กูหลงหลงหลงแนว
เขาเป็น
ม่อนว่าซั่น
ฮะ
ยายไหมให้อันเลี้ยงเลี้ยงเขาจะอัน สามเนาะ
สองอัน
สองอัน
อืม
บ้านยายไม้ก็ เอาให้อ้าวแล้วว่าหมดกินเบิดบ่ได้เลยวัดแต่ว่าม่วนเจ้าเพิ่นบ่อันเพิ่นสาวแล้วเพิ่นจะเอาไว้บ่เอาไว้
เอ้า
แนว